ไปดูอีกเรื่องหนึ่งที่กาฬสินธุ์ท่านผู้ชมคะปรับอารมณ์กันหน่อยนะคะแต่อันนี้ก็ไม่รู้จะอารมณ์ไหนเหมือนกันนะพี่ไก่
อืม นั่นสิฮะ
เจ้าสาวท่านหนึ่งนะคะที่กาฬสินธุ์เป็นม่ายขันหมากค่ะเจ้าบ่าวเทงานแต่งไม่มาร่วมงานเจ้าสาวแต่งชุดแดงนั่งรับการผูกข้อไม้ข้อมือจากญาติผู้ใหญ่และแขกเหรื่อเพียงคนเดียวคือเธอฝืนทนจัดงานไปให้จบแล้วหลังจากนั้นไปฟ้องเรียกร้องค่าเสียหายจากฝั่งเจ้าบ่าวกว่า ห้าแสน บาทแต่วันนี้นะคะฝั่งพ่อเจ้าบ่าวออกมาพูดแล้วเหมือนกันบอกว่าก็คุยกันแล้วไงว่าสินสอดไม่ครบก็ไม่เป็นไรแต่ถึงวันงานพ่อเจ้าสาวบอกว่าสินสอดต้องครบมันมีไม่ถึงอ่ะเรียกแสนมีแค่หมื่นสุดท้ายก็เลยไม่มา จุดเริ่มต้นก็คือภาพนี้นะคะเจ้าสาวเป็นคนแชร์โพสต์เรื่องราวของเธอเองค่ะงานวิวาห์ของเธอจัดขึ้นสิบแปดมิถุนายนที่ผ่านมาเสาร์ที่แล้วไร้เงาเจ้าบ่าวแล้วเธอก็เขียนบรรยายเคยเห็นแต่ในข่าวเจอกับตัวเองเจ็บโคตรๆและยังมีโพสต์ด้วยนะคะถามเจ้าบ่าวตอนไหนก็เงินครบพอถึงวันแต่งไม่มาเงินไม่ครบอายแทนจังเจอกันที่ศาลคิดว่ามีผู้ใหญ่แค่ฝั่งเดียวหรอหาเงินจ้างทนายรอไว้เลยจ้าฮ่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 าจะพาออกข่าว อีกโพสต์หนึ่งค่ะงานแต่งล่มไม่เป็นท่าชีวิตฉันเจ้าบ่าวโกหกเคยเห็นแต่ในทีวีที่เป็นข่าวเจอกับตัวเองพูดไม่ออกเลยมาทำชีวิตฉันพังทำไมฉากงานแต่งก็จัดเองกับมือสงสารตัวเองจังถึงวันงานไม่มีเงินมาแต่งจุกมากเจ็บมากบอกคำเดียวงงมากเจอกับตัวเองแล้ว ล่าสุดนะคะเจ้าสาวก็คือคุณธารารัตน์เนี่ยเปิดใจกับผู้สื่อข่าวของเราค่ะว่าคือปัญหามันมาจากเรื่องเงินสินสอดตอนแรกตกลงกันเอาไว้ว่าสินสอดเป็นเงิน หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็คือขาดอีกหนึ่งบาท จะเท่ากับแสนห้านะคะสินสอดเกือบแสนห้านะทองรูปพรรณอีกหนึ่งบาท แต่ฝั่งเจ้าบ่าวมีเงินมาแค่หมื่นห้าค่ะจากแสนห้ามีมาแค่หมื่นห้า ก็เลยยกเลิกการแห่ขันหมากมาที่บ้านจัดงานก็คือบ้านของตนเองเธอบอกว่าแต่ไม่ว่ายังไงอ่ะมันมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นแล้วค่าใช้จ่ายในการจัดงานกินเลี้ยงหมดเงินไปแสนหกแล้วยังมีค่าเสียหายเสื่อมเสียชื่อเสียงของเธออีกดังนั้นฟ้องเรียกค่าเสียหายเป็นเงินห้าแสนบาทค่ะ
ครบไหมเจ้าบ่าวบอกว่าครบแล้วอ่ะเราก็เลยได้จัดงานแต่งขึ้นแปดโมงเช้าเจ้าบ่าวเดินมาบอกว่า เงินไม่พอมีเงินแค่หมื่นห้าพ่อพ่อเจ้าสาวก็เลยบอกว่าไม่ต้องแห่ขันหมากมาถ้าเงินไม่พอเขาก็เลยพูดขึ้นมาว่าถ้าเงินไม่ครบนั่นนั่นนั่นเขาพูดแล้วว่าเงินไม่ครบไม่ต้องมาเขาบอกเงี้ยที่ตามตกลงกันไว้ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท เขาก็เถียงเขามีแค่หมื่นหมื่นห้าหมื่นห้าหนูหนูก็คิดว่าหนูไม่ใช่วัวคือค่าใช้จ่ายที่หนูได้เสียไปอะค่ะจะเรียกร้องคืนแล้วก็ค่าค่าเสียชื่อเสียงค่าเสียหายของหนูด้วยค่ะ
หนูไม่ใช่วัวนะคะ เจ้าสาวบอก ตกลงกันไว้อีกหนึ่งบาทจะแสนห้าแต่มีแค่หมื่นห้าส่วนพ่อเจ้าบ่าวค่ะ บอกว่าเอ้าก็ตอนแรกอะพ่อเจ้าสาวบอกว่าถ้าถึงวันงานแล้วหาเงินไม่ครบก็ไม่เป็นไร เด็กเขารักกัน แต่ถึงเวลามันมีเงินเท่านี้จริง ๆ ถามพ่อเจ้าสาวอีกทีเพื่อความแน่ใจยืนยันว่าต้องได้ครบ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท กลับคำพูดหน้าตาเฉยก็เลยไม่ไป
ปีใหม่ลงมาขอกะมาคุยค่าดองกัน แกก็ฮ้องหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยเอาเอาให้ผมมันอีกเป็นทองหนึ่งบาท หลังจากมันกันแล้ว แกว่าบ่มีเงินได้เกิดบ่มีเงินนี่มึงสิเฮ็ดจังไดแกว่าหาได้เท่าใดก็เอาเดี๋ยวกูสิจกใส่เงินกูบ่อึดแกว่าจังซั่นนะพอถึง
อ๋อเป็นคดีความฟ้องร้องกันในศาลเลยนะคะ